แปลกตรงไหนเนี่ยเราแอบแม่เล่นเกมถามจริงแปลกเหรอ คุณแม่ครับ ลูกสาวแอบเล่นเกม พี่คิวเกมเคสวัสดีครับ แจ๊คครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เคียวเคียวอะไร
กรีด
พี่ดิวสวัสดีครับ
กรีดค่ะ
ใครเคยเห็นพี่เล่นเกมตู้บ้าง
อ๋ออย่ากวนเข้ามา
ไม่ใช่ของผมนะคนที่เล่นเกมตู้เกมยิงเก่งที่สุดอ่ะ โอเค อย่างที่รู้กันนะว่ามีหลายเกมที่ ผมรอคอยแล้วก็ทุกคนรอคอย มีหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น Watch Dogs Sim สี่ หรือแม้กระทั่ง อะไรอื่นๆอีกมากมาย มีหลายเกมครับที่กำลังจะเข้ามา
เนนเอิร์ธเนน
เกมใหม่ ที่ ผมก็อยากจะเล่นจริงนะอยากเล่น ขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาไกลนะครับผม ผมดีใจนะครับที่ หลายๆคนมาซึ่งตอนนี้กำลังแจกลายเซ็นกันอยู่นะฮะ ก็จะเป็นลุงพีกายหรือว่าแพตตี้ครับ
อุ้ยตายแล้วขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
ว้ายคุณเจ ทำไมไม่ใส่กางเกงขาสั้นมา
<laughs> มันผิดมันผิดคอนเซปต์ใช่ไหม
ใช่ เขิน
ก็โอ้จ้าจ้าจ้า
เอ๊ะคุณเจนมาด้วยคุณเจน
เมื่อกี้อีคิวเรียกชื่ออยู่เนี่ยเมื่อกี้อีคิวเรียกชื่อเธออยู่
บนเวทีป่ะเรียกว่าเรียกชื่อหนูเหรอ
ฮะ
แพตตี้ครับ
อืม
เรียกเรื่องอะไรอ่ะ
แพตตี้ครับ
แม่ก็เขาบอกว่ามาแล้วก็ ทักไปทางนู้นด้วย
อ๋อให้หนูไปเหรอ
อ่า
เฮ้ยเขาบอกว่าให้เราไป survey ทางนู้นไม่มีใครฟังกูเลย
ไม่มีใครบอกไอ้กายเข้าไปแล้ว
ทำไม
ถ่ายวิดีโอนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ตายแล้ว
แพตตี้ครับแพตตี้ครับแพตตี้ครับครับ อ่า ใช่ครับ อ๋อคือนึกตามภาพผมนะครับสี่นะครับผม The Sims สี่ในภาคสามเนี่ยเวลาเราจะปรับคางอ่ะหรือเวลาเราจะปรับโหนกแก้มอ่ะเราจะต้องเลื่อน แต่ในภาคสี่ครับเราคลิกแล้วดึงเอาเลยครับผม
อ๋อ
เราอาจจะสร้าง Heartrocker เสมือนจริงออกมาใน The Sims สี่ก็ได้ อาจจะให้มาคู่กับพี่บิ๊ก ครับผม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างอาคารเขาบอกว่าก็จะเป็น ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
ครับผม
ทีนี้แบบอยากรู้ว่าโน้ตบุ๊กตัวเองสวยไหมก็ลอง
โอ้
ตอนแรกจะใส่เสื้อนั้นมาอยู่แล้วแต่พอดีเสื้อมันมีขนหมาอยู่
ตอนนั้นยังใช้แบบ
ก็เลยไม่ได้ใส่มาใช่ปะเออ
ไม่ตอนแรก
เหมือนจี้นะเหมือนไม่คุยกันเลยเหมือนจี้
ใครเคยดูคลิปของในการนี้บ้าง
อ๋อ นี่คุยเหรอ
ครับผมรู้สึกว่าจะมีแบบว่ากรี๊ดพี่กายหล่อจังเลยเห็นได้ยินแวบๆตอนมา ใช่ ทีนี้หลังจากที่พี่เริ่มเข้าวงการแล้วเนี่ยพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับจากจากกระแสตอบรับที่ตอนนี้มี กี่ subscribe แล้วครับ
หมื่นประมาณถ้าดูเมื่อวานออกจากบ้านหมื่นหก
หมื่นหก subscriber พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีคนติดตามเยอะขนาดนี้ อีสปอร์ตในคำนิยามที่ผมเข้าใจ ก็คือ electronic sport การแข่งขันกีฬาในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้ครับ ในรูปแบบของเกม แข่งกันเพื่อชิงเงินชิงทุนหรือการแข่งอะไรเรียกชิงศักดิ์ศรีใช่ ทีนี้เนี่ย แม็กเนี่ยมีประสบการณ์แข่งอีสปอร์ตมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันพูดว่าเยอะได้เลยแหละ
อ้าวเห็นชินแล้ว พี่เกียวเสือ <laughs> พี่เกียวเสือ
เรา ทำงาน
โอ้โผล่หัวมาปุ๊บ
คุณลอง
คนเต็มไปหมดเลย
เราซ้อมมาด้วยตัวเองเราใช้พละกำลังตัวเองเนี่ยที่อดหลับอดนอนมา
ไม่รู้ ไม่รู้ละแต่ที่รู้ๆไม่เต็มไม่กลับ
ไปแล้วกูถอยแล้วล่ะกูถอยแล้ว จังหวะนี้กูถอยแล้วคนเยอะคนเยอะแล้ว
เห็นเชนปุ๊บเปลี่ยนเลย
ท้ายนี้ครับ
ฮะ
อยากจะฝากอะไร
ไม่ให้
ที่ เริ่มฝึกฝน
ที่งาน Xcrosz นะครับกำลังดำเนินอยู่นะครับ ตอนนี้มี พลพรรคนั่งแดกไก่ครับ
นั่งนั่งอะไรนะฮะ
นั่งแดกไก่ฮะ
ที่ไหนนะที่ไหน
ตอนนี้มีกลุ่มกลุ่มคนนะขณะที่งานเขากำลังเริ่มอยู่นะครับตรงนู้นนะฮะ เราก็เจอคนนั่งแดกไก่อยู่ตรงนี้นะฮะ เราเจอคนนั่งแดกไก่อยู่ตรงนี้นะครับ ดูดิครับนี่ครับเจอนั่งแดกไก่ในกลางวงเลยครับหัวหน้าทีมนะ งานงานเขาเริ่มอยู่ตรงนู้นนะฮะแม่นั่งแดกไก่อยู่ตรงนี้นะฮะ
อยากไปกินไก่ในน้
อ๋อลากไปกินไก่ในน้ำ เอาแล้วนั่งนั่งในนี่นั่งดูดไข่ครับ เฮ้ยดูดไข่กันเองด้วยอ่ะแลกกันดูดไข่ แย่แล้วไอ้สองคนนี้ มันดูดไข่มันดูดไข่ มันแลกกันดูดไข่ แต่รุ่นนี้หรูหน่อยดูดทาร์ตไข่ ไหนดูดเนื้อโอ้ดูดเนื้อไก่ โอ้โหดูท่าเลียไข่ ดูท่าเลียไข่ครับเลียไข่โอเคเอ็นเค
นี่คือการดูดเนื้อ และแต่น้ำมันไก่
เมาไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูว่าถ่ายไปนี่ใช่จะกามใหญ่แล้ว โอ้โห โอเคนะฮะเดี๋ยวไว้ถ่ายต่อนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงพักนะฮะ ก็คิวก็แจกลายเซ็นนะฮะ ดูคิวดูคิวดูคิวโอ้โห
ตาปิดนะครับคิวเรา จุดรางวัลโชว์ซะด้วย โอเคครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเด็กต่อเลยแล้วกัน ครับของใหญ่ละ
ขอบคุณมากดีใจมาก ผมแอบไปร้องไห้คนเดียวข้างหลังน้ำตาซึมเล็กน้อย ผมรู้สึกว่าผมแบบ เอาเป็นว่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
นี่คือเมดเมดที่นักเลงที่สุดในโลกนะฮะ
แม่งโดนทุกลายวันนี้
โว้ยไอ้สัตว์